สวัสดีจ้า มาพี่น้อง มา มากินก๋วยเตี๋ยวนำแม่นี่ มาบอกพี่น้องเด้อ มื้อนี้เพลงน้องอุ๋งอิ๋งออกนี่ เพิ่นปล่อยเพลงแล้วนี่พี่น้อง ฟ้าวไป ฟ้าวไป เดี๋ยวมันจะบ่ทัน แม่นี่น่ะ แชร์แล้ว แชร์แล้ว คอมเมนต์แล้ว กับ มีสามเครื่องก็เปิดหมุนอยู่หั่นล่ะ แม่นี่ก็ได้ บ่ค่อยสบายพี่น้อง แม่นี่ก็ไข้คือกัน นอนเดิกพร้อมแล้ว <coughs> ก็เลยอยากกินหยังฮ้อนๆ นะพี่น้อง ถามว่าให้อยากไป มันบ่ทันอยากหรอกว่ามื้อเช้า แม่นี่ตื่นขึ้นก็คือกินกาแฟเลย แต่ก็ต้องกินเพื่อที่ได้กินยา บางร้านเขาก็หยุดแล้วพี่น้อง โอ้ย ส่วนฮ้อนๆ ก็โล่งอยู่พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวปอกๆ แหมพี่น้อง แม่ณีได้ใส่น้ำส้มบ่ บ่รู้จักรสชาติดอก ปากบ่รู้จักรสชาติ มันยังหนาวอยู่เด้พี่น้อง <coughs> ยังหนาวอยู่ ยังลมว่อยๆ แม่ณีบ่สำบาย มันจักไข้จักหนาวโลด พี่น้องก็อย่าลืมไปซอยเชียร์ซอยแชร์เด้อพี่น้องเด้อ น้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงปล่อยเพลงเด้มื้อนี้ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้องพี่น้อง กลืนกินใจครับพี่น้องเอ้ย ไปปั่นวิวซอยกัน คอมเมนต์หลายๆ <coughs> ยอดวิวหลายๆ เนาะพี่น้อง ได้ติดหนึ่งมาแรงไวๆ ปล่อยหยังออกมาก็ได้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าพี่น้องเอฟซีเพิ่นหลายเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง สามัคคีกันคือหยัง ซอยเชียร์ซอยแชร์ทุกคนเนาะพี่น้องนะ เพิ่นสิมาบอกข่าวได้มื้อนี้ <laughs> มาบอกข่าวว่าให้ไปปั่นวิวซอยกัน น้องอุ๋งอิ๋งปล่อยเพลง สาวกอุ๋งอิ๋งไปทุกคนได้ พ่อๆ แม่ๆ ทุกคน ซอยกันเด้อจ้ามื้อนี้ แม่ณีมาบอกข่าว ทั้งแม่ณีบ่ค่อยสำบายพร้อมพี่น้อง เสียงรถเด้อพี่น้องนั่งกินอยู่หน้าบ้าน รบกวนแหน่นิดนึง วันนี้ก็ฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเลยเด้อจ้าแม่ณี channel ช่องใหม่พี่น้องแต่ต่อบ่ทันเป็นดอกเฮ็ดจั่งใดก็ลงจั่งซั้น เฮ็ดผู้เดียวเนาะพี่น้อง ฝากกับคนนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้จั่งใดก็อย่าลืม ไปซอยแชร์ซอยถล่มคอมเมนต์หลายๆ ซอยน้องมาเนี่ยน้องยังเพชรบ้านแพง ปล่อยซิงเกิลเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้มาบอกข่าว โอ้ยแม่นี่ แล้วคือกันพี่น้อง จะพาไปกินยา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง ปีใหม่แม่นี่บ่ได้หยุดเด้อพี่น้อง ไข้ก็เฮ็ดงานคือเก่า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ ใครผ่านเข้ามาเห็นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้แม่นี่นำ ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งและก็ติดตามเด้อจ้า ถึงอาจจะบ่มีสาระ แต่ก็อยากเฮ็ดให้พี่น้องทุกคนได้รู้จักนะพี่น้องเนาะ หาเที่ยสร้างรายได้ได้ก็สิได้กลับไปอยู่กับลูกกับเต้า โอเค คลิปนี้ส่ำนี้พี่น้อง บ๊ายบาย เลิฟๆ ดีจ้า